จากไหนอะลูก
มาจากคลองถม
เอป้าเลเลวนะเลชงเลวแฟนหนวนกำลังอีมีชู้กำลังอีนอกใจลูกสาว ป้าเลโผงเดียวเลย เพราะว่าป้าแม่นเลเรื่องเลดวงนั่น เข้าใจไหมหนูต้องระวังนะหัวของหนูอะกำลังหาเมียใหม่ มาไหว้พระอย่างนี้แต่ใจมันไม่บริสุทธิ์ลูก เออ
มึงคุยกับใครอ่ะ
คุยงานอยู่มีอะไร
มึงมีชู้ใช่ไหม
ใครบอก
หมอดูทักกูมา
หมอดูหมอเดาอะไรมึงไปเชื่อได้ไง มันไม่จริงหรอก โอเคครับท่านเดี๋ยว หมอดูไหน คนไหน
หมอดูตรงเนี้ย
ไหนพากูไปดิ
กูกะเหม็นเหมือนกันวะ
มึงจะไปจะบอกกูมีชู้
ใช่ค่ะ
มีชู้
อีกาหน่อย เย่ลูก เจนนุยนะลูกนะ พวกอีมีชูนะลูกนะพวกอีมีชูปาบอกไว้เลย
มีชู้อะไรกูไม่มีผัว
ไม่ตกไม่ปาเรื่องตกไม่ปากูเลย
ทุกคนหมอดูแบบนี้ไม่ผ่านนะคะ ดวงดาวแต่ละดวงชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดาวจรหรือดาวกำเนิดนะคะ จะทำให้ชีวิตหรือว่าดวงคนเราเนี่ยจะไม่เหมือนกันแต่ละวันค่ะ เพราะฉะนั้นดวงจะมาดูแบบมั่วๆไม่ได้นะคะ ใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องดวงหรือว่าเรื่องสีนะคะ ติดต่อแม่ลินได้ทางเพจนี้เลยค่ะ